สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว น้ำตาไหลเมื่อคิดถึงอดีตในค่ายผู้ลี้ภัยจังหวัดหนองคายประเทศไทย สงครามกลางเมืองที่คนในชาติห่ำหั่นฆ่ากันเองเพียงเพราะมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลาวเวียดนามกัมพูชาประเทศเหล่านี้ล้วนประสบชะตากรรมไม่แตกต่างกัน คนในชาติมีความเชื่อในระบอบการปกครองไม่เหมือนกันไม่น่าเชื่อจะฆ่ากันได้จนเกือบจะสิ้นชาติ เป็นเรื่องปกติฝ่ายที่มีกำลังและอาวุธเหนือกว่าก็จะเป็นผู้ชนะ ส่วนฝ่ายที่แพ้ก็ต้องหนีออกนอกประเทศถ้าไม่หนีก็ตาย และประเทศไทยก็เป็นจุดหมายปลายทางเบื้องต้นที่ผู้ลี้ภัยชาวลาวเวียดนามและกัมพูชาหนีร้อนมาพึ่งเย็น เข้ามาอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยที่ตั้งอยู่ตามตะเข็บชายแดน สำหรับค่ายผู้ลี้ภัยชาวลาวก็มีหลายที่เช่นในจังหวัดเลยหนองคายและนครพนม จากเพจ Facebook Life in Lao Refugee Camp ก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วถ้าไม่ได้ประเทศไทยช่วยคงเป็นผีเฝ้าแม่น้ำโขงไปแล้ว พวกคอมมิวนิสต์มันฆ่าทุกคนที่เห็นต่างกับพวกมัน ฉันอยู่ที่ค่ายผู้ลี้ภัยหนองคายเกือบปีจากนั้นก็ถูกส่งมาประเทศที่สามเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่านต่อไปครับ ขอบคุณคนไทยรัฐบาลไทยพระมหากษัตริย์ไทยและประเทศไทยที่ช่วยเหลือคนลาวและคนม้ง ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกคุณในวันนั้น ฉันและเพื่อนร่วมชาติอีกเกือบล้านคนคงไม่ได้มีชีวิตใหม่ในประเทศที่สาม ท่านต่อไปครับ ขอบคุณที่นำเสนอเรื่องราวความจริงในอดีตฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ลี้ภัยที่เคยอยู่ในค่ายนั้น หวังว่าคนลาวรุ่นใหม่ในประเทศจะรับรู้ว่าผู้คอมมิวนิสต์มันทำอะไรกับคนลาวในสมัยนั้น ใครขัดขืนมันฆ่าใครยอมมันจับไปเป็นแรงงานทาส ท่านต่อไปครับ หลังจากกรุงเวียงจันทร์แตกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ประเทศไทยต้องเปิดศูนย์ผู้ลี้ภัยเพื่อรับคนลาวอพยพ แล้วย้ายต่อไปประเทศที่สาม เช่นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสออสเตรเลียและแคนาดา ถ้าไม่หนีก็ตายสถานเดียวพวกคอมมิวนิสต์มันเข่นฆ่าคนในชาติเดียวกัน ท่านต่อไปครับ ฉันก็อพยพไปอยู่ในค่ายนี้และได้เป็นอาสาสมัครขององค์การสหประชาชาติ ได้เดินทางไปทำงานในค่ายผู้ลี้ภัยเกือบทุกที่ ค่ายผู้ลี้ภัยลาวกัมพูชาและเวียดนามจะมีตามจังหวัดตะเข็บชายแดนและพื้นที่ชั้นในของภาคอีสาน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ตอนนั้นประเทศไทยรับผู้ลี้ภัยสงครามเยอะมาก จริงอยู่ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากองค์การสหประชาชาติแต่มันก็สร้างภาระให้กับประเทศไทยไม่ใช่น้อย เข้าใจและขอบคุณประเทศไทยที่เห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท่านต่อไปครับ คิดแล้วน้ำตาไหลคิดถึงศูนย์อพยพใครที่เคยอยู่ในศูนย์หนองคายและอุบลราชธานีบ้างขอเสียงหน่อย หลังจากที่ศูนย์ทั้งสองนี้ปิดตัวลง ก็ย้ายไปอยู่รวมกันที่ศูนย์นาโพนครพนมเพื่อรอเดินทางไปประเทศที่สามต่อไป ท่านต่อไปครับ ในศูนย์อพยพมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอยู่ข้างนอกแถมก็ไม่ใช่ประเทศตัวเองอีกด้วยเรื่องนี้เข้าใจ การที่ประเทศไทยเปิดศูนย์อพยพให้อยู่อาศัยหนีร้อนมาพึ่งเย็นก็ถือเป็นบุญคุณแล้ว คิดดูถ้าประเทศไทยผลักดันกลับประเทศคนลาวจะต้องตายอีกเป็นล้าน ท่านต่อไปครับ ข้อมูลในวิดีโอนี้เป็นความจริงไม่มีคนลาวคนไหนอยากเป็นผู้อพยพลี้ภัยไปอยู่ประเทศอื่นทุกคนก็อยากอยู่ในประเทศ แต่พวกคอมมิวนิสต์มันไล่เข่นฆ่าคนในชาติเดียวกันเหมือนผักปลา คนลาวรุ่นใหม่ในประเทศต้องรับรู้ความจริง ท่านต่อไปครับ ฉันต้องหนีออกจากประเทศลาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มาใช้ชีวิตอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยหนองคายเกือบปี ก่อนที่จะย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกา สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนลาวในช่วงนั้นมันคือฝันร้ายที่สุดในชีวิตที่ไม่อาจลืมได้ พวกคอมมิวนิสต์มันฆ่าทุกคนได้ตามความพอใจของมัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า สมัยนั้นการข้ามฝั่งเข้าประเทศไทยต้องใช้เรือหรือว่ายน้ำเท่านั้นยังไม่มีสะพานเหมือนทุกวันนี้ ฉันเห็นจนชินตาพวกคอมมิวนิสต์มันยิงคนลาวกำลังว่ายน้ำเพื่อหลบหนีขึ้นฝั่งประเทศไทย ศพคนลาวลอยเกลื่อนแม่น้ำโขง ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นนักวิชาการด้านการศึกษาอยู่นครหลวงเวียงจันทร์หลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีการจับกุมคนลาวที่เห็นต่างไปคุมขังในค่ายสัมมนา ทุกคนถูกล้างสมองถูกให้ใช้แรงงานอย่างทาส บางคนไม่ยอมก็ถูกซ้อมทรมานจนตาย ท่านต่อไปครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลุงฉันและเพื่อนของเขาอีกหลายคนว่ายน้ำข้ามโขงไปขึ้นฝั่งไทยก็อยู่ในค่ายนี้แหละ ตอนนี้ลุงอยู่แคนาดามีชีวิตสุขสบายดี ลุงเล่าว่าตอนว่ายน้ำพวกคอมมิวนิสต์มันไล่ยิงเพื่อนแกจมหายไปต่อหน้าต่อตาน้ำโขงบริเวณนั้นเป็นสีเลือด ท่านต่อไปครับ ตอนนั้นกว่าจะมาอยู่ในศูนย์อพยพได้ก็ต้องเสี่ยงตายว่ายน้ำข้ามโขง คงไม่มีใครอยากจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองถ้าพวกคอมมิวนิสต์ไม่ไล่ฆ่า อยากให้คนลาวรุ่นใหม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ข้อเท็จจริง ฉันคนหนึ่งที่เคยอยู่ในศูนย์อพยพนี้ ท่านต่อไปครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฉันและครอบครัวอพยพจากเวียงจันทร์เข้าไปอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยหนองคาย ตอนนั้นมีคนลาวอพยพมากกว่า ห้าหมื่น คนทุกคนสิ้นหวังตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศลาว ดีนะที่ประเทศไทยยังให้ที่ซุกหัวนอนก่อนที่จะย้ายไปอยู่ประเทศที่สาม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ถ้าตอนนั้นประเทศไทยไม่เปิดรับคนลาวอพยพ วันนี้ก็จะไม่มีคนลาวในประเทศที่สามออกมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ความจริงอันโหดร้าย ที่พวกคอมมิวนิสต์มันเข่นฆ่าคนในชาติเดียวกันขอบคุณประเทศไทย ท่านต่อไปครับ หลังประเทศลาวเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองคนลาวต้องหนีออกนอกประเทศหลายล้านคน เพราะทนกับความโหดร้ายป่าเถื่อนของพวกคอมมิวนิสต์ไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็หนีเข้าประเทศไทยเพื่อรอไปประเทศที่สามบางส่วนก็อยู่ไทยถาวรจนได้เป็นพลเมืองไทย ท่านต่อไปครับ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่หนีข้ามไปอยู่ศูนย์อพยพในประเทศไทย ตอนนั้นใครหนีไม่ทันก็ตายพวกคอมมิวนิสต์มันกวาดล้างหมด บางคนไม่ได้นำทรัพย์สินติดตัวไปสักอย่าง บางคนแม้จะกล่าวลาพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่ได้กล่าวลา ท่านต่อไปครับ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องฉันก็เป็นคนหนึ่งที่หนีเข้าไปพึ่งพาอาศัยประเทศไทยอยู่ในค่ายผู้อพยพ ถึงแม้ค่าใช้จ่ายในการดูแลคนลาวอพยพจะเป็นขององค์การสหประชาชาติ แต่ก็ต้องขอบคุณประเทศไทยที่ให้ที่หลบภัย ท่านต่อไปครับ เพราะสุภานุวงศ์มักใหญ่ใฝ่สูงชักศึกเข้าบ้านสมคบคิดกับพวกเวียดกงคอมมิวนิสต์ล้มล้างระบอบราชาธิปไตย ออกอุบายให้ทหารวางอาวุธ จากนั้นก็เข่นฆ่าทหารที่ไร้อาวุธและประชาชนคนในชาติอย่างเลือดเย็น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ส่วนใครที่ยอมก็ถูกนำไปใช้แรงงานเยี่ยงทาสในค่ายสัมมนา แต่สุดท้ายสุภานุวงศ์ก็ถูกพวกเวียดกงคอมมิวนิสต์หักหลังปล้นอำนาจการปกครองมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ลูกหลานลาวที่ไม่รู้เรื่องต้องมารับกรรมด้วย ท่านต่อไปครับ พี่ชายฉันและครอบครัวเขาหนีข้ามไปอยู่ในศูนย์อพยพ ตอนแรกตั้งใจจะไปประเทศที่สามแต่อยู่ในศูนย์อพยพนานไปหน่อยจนตั้งหลักได้ ประกอบสัมมาอาชีพในประเทศไทยและยื่นขอสัญชาติไทยจนทุกวันนี้เป็นพลเมืองไทยโดยสมบูรณ์แล้ว ท่านต่อไปครับ รูปในวิดีโอเป็นรูปค่ายอพยพคนลาวในจังหวัดหนองคายจริงฉันจำได้เพราะเคยอยู่ที่นั่น พวกคอมมิวนิสต์มันยึดอำนาจเปลี่ยนระบอบการปกครองในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พวกมันก็เริ่มกวาดล้างข้าราชการและประชาชนของระบอบราชาธิปไตย ท่านต่อไปครับ คนลาวที่อพยพไปอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีประมาณ สี่แสน กว่าคนจากข้อมูลที่มีการบันทึกแต่ถ้ารวมที่ไม่ได้บันทึกก็น่าจะเป็นล้าน ส่วนใหญ่จะอพยพไปตั้งถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส แคนาดา และออสเตรเลีย ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ เหตุผลที่คนลาวหนีออกนอกประเทศกันมากในช่วงนั้น ก็เพราะไม่อยากอยู่ภายใต้การปกครองของพวกโจรคอมมิวนิสต์ปล้นชาติปล้นประชาชน และวันนี้ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาประเทศลาวคนลาวได้อะไรบ้างจากพวกโจรคอมมิวนิสต์ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ